เดี๋ยวพี่แอ้เขาจะร้องแบบเวอร์ชั่นแบบ ในซีดีนะฮะ เมื่อกี้ที่เวอร์ชั่นไปนี่เป็นเวอร์ชั่นแบบ คุณแม่ยังเรียนอนุบาลสมัยเด็กๆ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่ฟังห่วงห่วงอยู่แค่ยังเมื่อยังนอนเปล ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เอาใหม่นะเอาใหม่นะพี่
เอาใหม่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 
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ไรนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็ น้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง เมื่อแต่หลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม เพราะว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย